สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษนะสำหรับหวยลาวโดยเฉพาะนะครับ หวยลาวจะนำเสนอเฉพาะวัน วันจันทร์กับวันศุกร์เท่านั้นนะฮะเว้นวันพุธนะครับ งวดนี้งวดประจำวันที่เจ็ดศุกร์ที่เจ็ด กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เลขเด่นนะฮะสามตัวนะฮะศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ แปด จับชุดสามตัวนะฮะเจ็ดศูนย์สี่ แปดศูนย์สี่ แปดศูนย์สาม สามชุดนี้เป็นตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุดรองนะฮะเจ็ดหนึ่งสี่ แปดหนึ่งสี่ แล้วก็แปดหนึ่งสามครับ ต่อไปก็เป็นชุดสองตัวนะฮะศูนย์สาม ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์แปด หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งแปด เน้นศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์แปดครับ ต่อไปก็เป็น เลขสองตัวหน้านะฮะงวดประจำวันศุกร์ที่เจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เด่นนะฮะสอง สาม ห้า แปด เก้านะครับ คู่ชุดนะฮะสอง ห้า สอง แปด สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด แปด หนึ่งครับ ขอทวนดูทีประธานโทษนะฮะ สอง ห้า สอง แปด สอง เก้า เจ็ด หนึ่งนะครับ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด และแปด หนึ่งครับตัวเน้นตัวเจาะนะสอง ห้า สอง แปด สาม ห้า และสาม หกครับ ถ้าชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผม และกดติดตามให้ด้วยและโดยเฉพาะกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเพื่อให้รับ ข้อมูลเหล่านี้ไปอย่างรวดเร็วทันต่อเวลานะครับ อี พี นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม